อิรักแถลงสามารถยึดโรงกลั่นน้ำมันและจุดผ่านแดนสองแห่งคืนจากกลุ่ม ISIL ขณะที่ ยู เอ็น เผยมีคนอิรักเสียชีวิตในเดือนนี้เกือบ หนึ่งพัน คน บาดเจ็บอีกเกือบประมาณพันคนเช่นเดียวกัน
โฆษกกองทัพอิรักแถลงยืนยันนะคะว่าสามารถควบคุมโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของอิรักในเมืองไบจิทางตอนเหนือของกรุงแบกแดดคืนกลับมาได้แล้วนะคะขณะเดียวกันแถลงด้วยว่าสามารถชิงจุดผ่านแดนสองแห่งในจังหวัดอันบาทางตะวันตกของอิรักคืนมาได้แล้วด้วยแต่มีรายงานว่าสถานการณ์ในพื้นที่ตรงนั้นจริงๆแล้วยังไม่สงบแล้วก็ยังมีการปะทะกันดุเดือดอยู่เนี่ยนะคะผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ ทางสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คนในสามจังหวัดภาคเหนือของอิรักหลังจากที่กลุ่ม ISIL นั้นบุกหลายเมืองผู้เสียชีวิตมีทั้งคนที่ถูกกลุ่ม ISIL สำเร็จโทษแล้วก็เป็นผู้เสียชีวิตจากกระสุนปืนใหญ่รวมไปถึงลูกหลงที่เกิดขึ้นจากการสู้รบนะคะอีกอย่างน้อย สามร้อยสิบแปด คนเสียชีวิตในกรุงแบกแดดแล้วก็จังหวัดทางตอนใต้หลายคนเสียชีวิตจากเหตุระเบิดค่ะ
ปิดท้ายกันที่